เกิดเหตุรถชน ห้ามตกลงกันเองเด็ดขาด เตือนเพื่อนๆนะคะ หลายครั้งที่เกิดเหตุรถชนแล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้จักกับคู่กรณี หรือในเคสที่คู่กรณีบอกว่าไม่ต้องเรียกประกัน ไม่ต้องเรียกตำรวจหรอก เดี๋ยวจะยอมชดใช้ค่าเสียหายให้เอง เคสแบบนี้ห้ามเชื่อใจใครเด็ดขาดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เคสที่มีคนได้รับบาดเจ็บนอกจากต้องแจ้งกู้ชีพกู้ภัยเพื่อนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเราจะต้องแจ้งตำรวจและแจ้งบริษัทประกันด้วยค่ะ ให้ทั้งตำรวจและบริษัทประกันมาในที่เกิดเหตุ หากเราไปตกลงกันเอง โดยที่พนักงานสอบสวนหรือบริษัทประกันไม่ได้รับรู้ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ตกลงกันไปแล้ว ไม่มีใครมาร่วมรับผิดชอบนะคะ ถ้ามีคนได้รับบาดเจ็บ แล้วเขาบอกว่าจะจ่ายเงินชดเชยความบาดเจ็บที่เกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าการรักษาไม่ได้จบแค่นั้น และอาจจะมีอาการแทรกซ้อน ค่าใช้จ่ายบานปลายมากไปกว่าที่เขาตกลงชดใช้ เราจะไปเอาผิดจากใคร และในส่วนของรถ ถ้าเกิดว่ารถที่ได้รับความเสียหาย เขาบอกว่าจะจ่ายให้เรา สามพัน ห้าพัน แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปอู่แล้วอู่ประเมินค่าซ่อมหรือมีความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมากกว่าที่ตาเห็นตอนเกิดเหตุนั้น ใครจะรับผิดชอบ เรื่องนี้ครูเอเตือนเสมอนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ทำประกันไว้ ให้เราโทรเรียกเจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันของเรามาด้วยค่ะ ให้เจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันมาทำหน้าที่เจรจาในส่วนนี้แทนเรา ห้ามตกลงกันเองเด็ดขาดนะคะเราเตือนคุณแล้ว ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลี เอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล